ล่าสุดมีความคืบหน้าเมื่อกี้นี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เกี่ยวกับคดี FOREX-3D ดีเจแมนกับใบเตยไปก่อนนัด
อืม
จริงๆเนี่ยทีมงานตกมันบันเทิงเนี่ยโทรศัพท์สอบถามทนายเจมส์ตลอด
ค่ะ
ว่าพี่จะไปวันไหนเอ๊ะเขาจะเรียกวันไหนบอกไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือ
ค่ะ อืม
15 กันยายน
ค่ะ
แต่ปรากฏอยู่ดีๆผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยเห็นใครตะคุ่มตะคุ่มอยู่เห็นทนายเจมส์ก่อน
อ่า ค่ะ
เลยติดต่อมาบอกตกมันบันเทิง
แหมถ้าเป็นทนายเจมส์เขาก็เดินปกติของเขาคงไม่เดินตะคุ่มตะคุ่มเข้าไปหรอกมั้งคะ
ไม่ใส่หน้ากากไงพี่เพราะผู้สื่อข่าวไม่แน่ใจจริงๆตอน
อ๋อ อ๋อไม่ได้
อ๋อเพราะ
แรกอ่ะ
ใช่ดังนั้น
ไม่รู้
ไม่รู้
ภาพที่เราเห็นก็เลยได้เห็นแต่ภาพแห่งความวุ่นวายของสำนักข่าวต่างๆแต่ไม่ได้เห็นเจ้าตัว
คือ
อืม
เพราะเจ้าตัวเขาเดินแวบเข้าไปเลย
คุณสันติวิธี พรหมบุตรผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยเนี่ยเห็นทนายเจตอนแรกยังลังเลใช่ไม่ใช่
ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
สรุปว่าใช่โทรศัพท์มาสอบถามเจ๊กิฟโปรดิวเซอร์เราบอก
ทุกคนใส่หน้ากากไง
ค่ะ
เฮ้ยกิฟ ทนายเจมส์เนี่ยเขาดูแลคดีนี้ใช่ไหมบอกใช่เอ้าก็ไปตามต่อปรากฏดีเจแมนกับใบเตยตอนนี้นะต้องใช้คำว่าแยกสอบคนละห้อง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าเมื่อเวลาประมาณบ่าย 2 โมงของวันนี้นะคะดีเจแมนกับใบเตยเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหานะคะคดี FOREX-3D เนี่ยที่กองคดีธุรกิจนอกระบบนะคะกองเขาเรียกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะที่อาคารศูนย์ราชการ B ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะซึ่งเป็นการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาก่อนวันนัดหมายนะคะและแน่นอนค่ะคือสำหรับข้อกล่าวหาของดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยในคดี FOREX-3D เนี่ยมี3ข้อหาเหมือนกัน3 ข้อหาหลักเหมือนกันเหมือนกับของพิงกี้สาวิกาด้วยก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินเพื่อเป็นการฉ้อโกงประชาชนฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนั่นเองซึ่งเราก็จะรอนะคะเพราะว่าเขามีการพูดคุยกัน
อืม
ใช่
สอบสวนกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปล่อยตัวค่ะนะคือรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยตัวเพื่อให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้ไปหาข้อมูลหลักฐานต่างๆมายืนยันกับ DSI สำหรับการปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆนั่นเองนะคะ
ทีนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรักษ์ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยกล่าวว่า
อืม ค่ะ
ผู้อำนวยการกองธุรกิจนอกระบบและพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ออกหมายให้ดีเจแมนและใบเตยเนี่ยมารับ ทราบข้อกล่าวหาวันที่ 15 กันยายน อันนี้เป็นภาพแฟ้มภาพนะครับตามมุมจอที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะ
ภาพเก่า
ตั้งแต่สมัยยังไม่ใส่หน้ากากกันนะ
นะครับก็มารับทราบข้อกล่าวหา 15 กันยายนตั้งแต่วันนี้2คนและทนายความมาก่อนวันนัดตามกฎหมายถ้าพบตัวต้องแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง2คนรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับการสอบสวนเบื้องต้นตอนนี้ทั้ง2คนปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้ง3ข้อหาซึ่งพนักงานสอบสวนให้นำพยานหลักฐานมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งเพื่อแก้ไขข้อกล่าวหาอีกนัดหนึ่งเนี่ย30 กันยายน
ใช่
30 กันยา
30 กันยายนในอีกหนึ่งรอบว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็คือสิ้นเดือนนี้
ใช่ค่ะ
ทีนี้ชื่อเมื่อวานเนี่ยมันผุดหลายชื่อ
นะคะ
โอ้จริง
โอ้มาหลายชื่อเลย
กระทงกระทิงอะไรก็มากันหมด
ใช่
ทีนี้
มี
พระเอกที่กำลังเป็นดาวรุ่งช่อง3เลยนะ
กระทิงเนี่ยเป็น ช่อง 3เมื่อเช้านี้ไงทางพิชาคริตดิเลกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรบริษัท BEC World จำกัดมหาชนไปที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับกระทิงขุนณรงค์นะครับเดี๋ยวมาเล่าที่มาที่ไป
ค่ะ
คือไปร้องขอให้ตรวจสอบหน่อยกรณี Facebook รวบรวมชื่อ Facebook เนี้ยตอนนี้คนกำลังไปส่องกันเยอะ
เยอะ
ว่ามีใครบ้าง
ส่องว่ารวบรวมผู้โดนโกงจาก FOREX-3D เนี่ยเขาเปิดเผยชื่อดาราช่อง 3 ซึ่งเป็นหนึ่งในแม่ทีมแชร์ FOREX-3D เนี่ยคือนายขุนณรงค์ประเทศรัฐหรือคุณกระทิงเนี่ยนะ
ค่ะโดยที่คุณชาคริตก็กล่าวนะคะว่าวันนี้มาเป็นตัวแทนของกระทิงนะคะมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมและแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยที่กระทิงเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะคะแต่วันนี้กระทันหันมากกระทิงติดถ่ายละครจึงมาเป็นตัวแทนร้องความเป็นธรรมและพร้อมกับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะซึ่งจากการพูดคุยกับน้องกระทิงนะคะเบื้องต้นยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนดาราอื่นๆที่มีชื่อคุณบอลเนี่ยนะฮะคุณบอลกำมัดเนี่ยนะฮะก็
กำมัน
กำมันเนี่ยนะกระมวลแก้วเนี่ยยังไม่ได้พูดคุยแต่ในรายการโหนกระแสวันพรุ่งนี้อาจจะมี2คนไปออกรายการซึ่งถ้าตรวจสอบแล้วว่าผิดก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางช่อง3ยังไม่ได้ประเมินเลยนะตอนนี้
ค่ะโดยที่ ว่าที่ร้อยตรีนะคะธนกฤษก็กล่าวด้วยนะคะว่าถ้าหากกระทิงเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดแต่การนำชื่อไปโพสต์ก็มีความผิดนะคะข้อหาการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานั่นเองนะคะโดยที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะนำตรงนี้ไปเป็นข้อสังเกตว่าเกี่ยวข้องหรือไม่แต่ยังไม่มีอะไรเป็นตัวบ่งชี้นะคะว่าบุคคลในสังกัดช่อง3เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรถ้าไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความก็ไม่สามารถเอาความผิดได้แต่ถ้าสืบสวนสอบสวนแล้วว่าในอนาคตนะพบว่ากระทิงมีส่วนเกี่ยวข้องก็อาจจะต้องออกหมายเรียกนั่นเองค่ะ
คือตอนนี้มันมีไม่ตรงกันอยู่จุดหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือทั้งเพจชื่อเพจเลยนะเพจชื่อเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก
รวบรวม
FOREX-3D มันมีระบุชื่อนายขุนกระทิงประเทศรัฐใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้สำคัญร้อยตำรวจเอกวิษณุชินตระกูลผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
ขุนณรงค์พี่
ขุนณรงค์นะขออภัย
ชื่อเล่นกระทิง
ผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ DSI เนี่ยกล่าวว่าการรวบรวมพยานหลักฐาน ไม่มีชื่อกระทิงใน16รายชื่อแต่เพจเมื่อกี้มีชื่อขุนณรงค์ประเทศรัฐ
เป็นไปได้ไหมที่อย่างที่บอกว่าในข่าวบางสำนักบอกว่ามีการจ่ายเงินคืนผู้เสียหายไปแล้ว เป็นไปได้ไหม
คือเอา
อันนี้ไม่รู้ไม่วิเคราะห์
อย่างนี้มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นอย่างคดีนี้เนี่ยนะคะก็คือถ้าเกิดมีผู้เสียหายมาบอกว่าบุโกะ
อืม
ชวนฉันไปลงทุนแล้วเนี่ยฉันยังไม่ได้เงินคืนเลย
ฮะ อ่า
ถือว่าเป็นแม่ขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะบุโกะอาจจะโดนเรียกได้ในฐานะที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นคนชักชวน
ค่ะ อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างยกสมมุติว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหนูเป็นแม่ข่าย
ค่ะ
แล้วชวนแม่บุ๋มกับพี่เต้น
ค่ะ
แต่พอถึงเกิดเรื่องราวต่างๆนานาแต่หนูคืนเงินให้บุ๋มและพี่เต้นและพี่แม่บุ๋มกับพี่เต้นไม่ได้ไปแจ้งความเพราะได้เงินคืนแล้วอย่างนี้ผิดไหมคะ
ก็แล้วแต่มุมมองของทาง DSI ว่ามีความผิดหรือเปล่าว่าหนูมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นกรรมการไหมหรือว่าหนูมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอื่นๆหรือเปล่าแต่ถ้าแบบเป็นผู้เสียหายเหมือนกันแต่เอาเงินส่วนอื่นส่วนตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยไปคืนตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยแล้วทางนี้ไม่ได้ติดใจเอาความก็อาจจะไม่ได้อยู่ในการดำเนินคดี
อืม
แต่ประเด็นนี้ไม่เกี่ยวกับคืนไม่คืนนะ
ไม่เกี่ยวไม่
อ่า
อันนี้ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
อันนี
นะประเด็น้
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวประเด็นนี้คือกำลังจะบอกว่าเพจรวบรวมผู้โกงจาก FOREX-3D เนี่ยมีชื่อขุนณรงค์แต่ทาง DSI เนี่ยบอกไม่มีชื่อกระทิงใน16รายชื่อ
อืม
ที่มันไม่ตรงกันเนี่ยตรงนี้
ค่ะ
แต่ในมิติการดำเนินคดีนะท่านร้อยตำรวจเอกวิษณุนี่บอกงี้มิติแรกบอกมีส่วนร่วมในการกระทำผิดหรือไม่คือชวนมาร่วมลงทุนโดยตรวจสอบได้จากเส้นทางการเงินดูพยานแวดล้อมอย่างอื่นว่าเกี่ยวกับผู้บริหารหรือเปล่าอันนี้เขาก็ต้องไปดูมิติที่2คือ การเงินเนี่ยมีการเข้าออกผิดปกติมันคล้ายๆกับฟอกเงินหรือเปล่า
คือต้อง ดูหลักฐานหลายๆอย่างนะคะก็คือเอาอย่างนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเบื้องต้นนะกระทิงเขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนชื่อดาราคนอื่นที่มันแบบผุดออกมาเนี่ยนะคะก็คือมีน้องบอลกัมมัญใช่ไหมอันเนี้ยยังไม่ได้คุยแต่ในรายการโหนกระแสในวันพรุ่งนี้จะมีทั้งสองคนไปออกรายการนะคะซึ่งตรวจสอบแล้วถ้าตรวจสอบแล้วมีความผิดนะคุณผู้ชมจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับช่อง 3เนี่ยแล้วสองคนนี้ทำเนี่ยแล้วทำให้เกิดความเสียหายอะไรยังไงบ้างเขาบอกว่ายังไม่ได้ประเมินนะคะ
อืม
ทีนี้แอดมินเพจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดาราระดับพระเอกสังกัดช่อง3ไม่ยอมมาออกรายการจะเปิดเผยชื่อออกมา
อืม
เนี่ยแสดงว่าแอดมินเพจนี้เหมือนรู้อะไรหรือเปล่า
รู้เยอะเขามีข้อมูลเยอะ
เหมือนเขาบอกว่า มีรู้ว่ามีชื่อดาราระดับพระเอกอยู่ด้วย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ออกมาเขาจะเปิดเผยชื่อ
แต่ยังไม่พอแอดมินเพจนี้ยังส่งข้อความไปหาพี่หนุ่มกรรชัยนะคะแล้วก็แจ้งชื่อแล้วว่าคือใคร
อืม
อ๋อเหรอฮะ
นะคะของคนในสังกัดช่อง3เนี่ยนะคะเพื่อให้พี่หนุ่มติดต่อแล้วเอาเจ้าตัวมาออกรายการโหนกระแสนั่นเองโดยที่แอดมินบอกว่าถ้าดาราระดับพระเอกสังกัดช่อง3ไม่ยอมมาออกรายการเนี่ยจะเปิดเผยชื่อออกมาพี่หนุ่มก็เลยได้ไปติดต่อนะคะหาพระเอกคนนี้ที่บอกว่าเนี่ยที่ระบุชื่อมาเนี่ยตามที่เพจบอกมาแต่เจ้าตัวบอกไม่สะดวกมาติดคิวงานทำให้เมื่อคืนเนี่ยแอดมินนะก็เลยเปิดชื่อนั่นเองนะคะโพสต์ภาพที่เป็น
อืม
Database เลยนะแล้วก็ข้อมูลอัพภาพที่มีทั้งชื่อที่อยู่ในส่วนของ upline แล้วใครบ้างที่เป็น downline เป็นรายชื่อละเอียดอย่างเงี้ยนะคะเป็นรายชื่อละเอียดอย่างเงี้ยออกมาแบบนี้เลยนะดูตามภาพเลยนะคุณผู้ชม
อ่าเนี่ย
อืม
พร้อมทั้งระบุว่าเซอร์ไพรส์มาก่อนเวลาให้ผู้ต้องหา ตกใจ
อ่ะ
นี่ไปเคลมว่าเขาเป็นผู้ต้องหาเลยเหรอ
อ่ะ ก็
พอเขา
โอ้โ
เพจเขียน
พูดอย่างนั้นนะ
ห
อย่างนี้
คนก็เป็นกระแสมากๆเลยจำได้ว่าเมื่อคืนนี้ระหว่างที่อัปเดตอ่านข่าวรายการแฉอยู่อ่ะเพจเนี้ยเขาเปิดชื่อเลย
อืม
พอเปิดชื่อเสร็จปุ๊บแน่นอนมันมีรายชื่อดาราหลายคนหน้าแรกสุดนะฮะชื่อบนสุดเลยเป็นชื่อพ่อทีมข้างล่างคือลูกทีมมี
เออ
อย่างที่บอกว่ามีกระทิงและมีลูกทีมอีก14คนและในชื่อลูกทีมก็มีทีมลูกข่ายของแต่ละคนอีก
เป็นย่อยไปอีก
เป็นสายย่อย
เป็นย่อยไปเลย
นะเป็นรากย่อยไปแล้วนะรากแขนงออกไปแล้วนะคะโดยที่กระทิงเองเนี่ยมีคนเดียวเนี่ยนะมีลูกทีมขั้น1และบวกถึงเลเวล2เนี่ยนะระดับ2เนี่ยรวมๆแล้ว60คน
ถ้าเป็นจริงนี่คือกระทิงคนเดียวนะ
ก็มันถึงบอกไงว่ามันเป็นลูก
เริ่มจากหัวไง
โอ้โห
โซ่ไง มันจะเป็นห่าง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 ต่อกันไปเลยไง
ใช่นะคะ
อ่ะ ดูตามเรามานะบนสุดเนี่ยใต้คำว่าเดี๋ยวดูนะ upline เนี่ยมีชื่อที่ถูกเซ็นเซอร์นะครับ แต่ไปแกะดูแล้วเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคากับเป็นกระทิงขุนณรงค์
อืม
นะบอกว่ากระทิงเนี่ยเป็น upline หรือพ่อทีมที่มีลูกทีมร่วมลงทุนทั้งหมดเนี่ย14 คนคุณผู้ชมข้างล่างเป็น downline ที่ลงทุนย่อยๆเนี่ย
มีชื่อนักแสดงหนุ่มปนอยู่ในนั้นด้วยนะคุณผู้ชมคือคุณบอลจิตภานุพูดอย่างนี้ชื่อเดิมของเขานะถ้าเกิดอะไรหรือคุณบอลกัมมัญเนี่ยเป็น
ชื่อเก่าเขาว่า
downline แล้วก็มีผู้ร่วมลงทุนอีก17คน
ต่อมามีอีกนักแสดงสาวกระปุกพัชรี
อีกคน
กระปุกพัชรีเป็นใครครับกระปุกพัชรีเนี่ยเป็นนักแสดงสังกัด GMM 25 คนนี้กระปุกพัชรีเป็นแฟนสาวของกระทิงนะ
อืม อืม
อ๋อ
ก็มี downline หรือผู้ร่วมลงทุนแตกแขนงออกไปอีก5คน
ค่ะ
ซึ่งพี่สาวของกระปุกชื่อจอยเนี่ยและสามีของพี่สาวเนี่ย เป็นผู้ต้องหาคดี FOREX-3D นะมีความสนิทสนมกับคุณอภิรักษ์โกธิเป็น CEO FOREX-3D ที่จำคุกอยู่
อืม
ที่นี่อีกคนที่เป็นคนดัง
ค่ะ
น้องโตศักดิ์สิทธิ์ครับโตเนี่ย ถ้าดูเนี่ยไม่มี downline
อืม
คือโตไม่ได้ชักชวนใครมาร่วมลงทุนด้วย
ลงทุนเอง
700,000
ลงทุนเอง
เป็นผู้เสียหาย700,000
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางข่าวของตกมันบันเทิงเราเองนะคะก็ได้ติดต่อไปยังช่อง3ค่ะส่วนงานของการดูแลนักแสดงในสังกัดนะคะก็ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่กำลังประชุมหารือกันอยู่นะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะออกให้ความชัดเจนว่าจะมีมาตรการอย่างไรกับนักแสดงที่มีรายชื่อพัวพันกับแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D นั่นเองนะคะส่วนด้านพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็เปิดเผยในรายการข่าวของพี่หนุ่มนะคะเมื่อช่วงเที่ยงว่าถ้ากระทิงผิดจริงมีมาตรการลงโทษสูงสุดนะโดยหากที่กระทิงไปเกี่ยวข้องจริงเนี่ยตามที่มีการกล่าวอ้างบทลงโทษอาจถึงขั้นปลดจากช่องเลยก็ได้
ทีมงานตกมันบันเทิงของเราคุณผู้ชมค่ะติดต่อสอบถามยัง PR ค่าย GMMTV ต้นสังกัดของกระปุกพัชรีแฟนสาวของคุณกระทิงขุนณรงค์เนี่ยได้รับการชี้แจงว่าตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยทางค่ายรู้จากข่าวคนอื่นเหมือนกันซึ่งทางผู้ใหญ่น่าจะรู้เรื่องแล้วยังไม่สามารถตอบได้ว่าค่ายจะออกมาเคลื่อนไหวในทิศทางไหน เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องรอให้ทางผู้ใหญ่สรุปเรื่องนี้และจะขอมาชี้แจงเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่ง
ทางบ้านคุณบอลล่ะ
อีกบอลกำมันเนี่ยนะฮะทีมงานก็ติดต่อไปหาผู้จัดการส่วนตัวยืนยันคำแรกก่อนเลยบอกน้องบอลไม่ใช่พ่อทีมนะคะ
ค่ะ
พูดออกมาเลยไม่ใช่พ่อทีมแต่เมื่อถามว่าเอ้าอย่างนี้เนี่ยน้องบอลเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าผู้จัดการคุณบอลก็ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธนะฮะบอกว่าเรื่องนี้ขอให้ผู้ใหญ่ช่อง3เป็นคนออกมาบอกความชัดเจนเพราะเกรงว่าถ้าทางผู้จัดการเป็นคนให้ข้อมูลอะไรไปเดี๋ยวไปตีความคลาดเคลื่อนไปคิดเห็นกันเองอีกนะรอให้ผู้ใหญ่บอกจะชัดเจนกว่า
ค่ะอีกคนนึงนะคะชื่อนี้หลายคนถึงก็ไปร่วมกับเขาด้วย
คือคุณโตศักดิ์สิทธิ์
คือคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะคะคือไม่รอช้าค่ะมีการโพสต์ IG ส่วนตัวเขียนข้อความชี้แจงเรื่องที่เคยลงทุน FOREX-3D นะคะบอกว่าผมไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อนะครับ คือตัวเองลงทุนไปแต่ไม่ได้
700,000 นั่นน่ะที่เขาเขียนน่ะ
ลงทุน ไม่ได้ชวนใครลงทุน
อย่างที่บอกว่าไม่มี downline ที่เมื่อกี้บอก
นะคะซึ่งตามที่ข้อมูลเนี่ยปรากฏออกมาเนี่ยผมเป็นผู้ลงทุนใน FOREX-3D จริงนะคะซึ่งแน่นอนนะคะคือเมื่อปี 2561 นะคะรุ่นน้องนักแสดงซึ่งเล่นบาสด้วยกันเนี่ยอันนี้ข้อมูลนะไม่เป็นไรนะใครก็ตามเนี่ยนะคะก็คือลงทุนและแนะนำการลงทุนใน Forex ตลาด Forex เนี่ยโดยบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่นะคะใช้ระบบ AI Trade แทนซึ่งได้ส่งเว็บเข้ามานะคะแล้วก็ดูตัวเว็บดูน่าเชื่อถือแล้วก็ระบุว่าได้ผลตอบแทนประมาณ 10% ใน 1-2 เดือน
เนี่ยมันน่าหลง
อืม
โตจึงได้ลงทุนไป
ไหล
700,000 บาทอย่างที่บุโกะบอก
อ่า
นะช่วงแรกเนี่ยผมได้ผลตอบแทนจริงนะคะจนกระทั่งปี 2562 เนี่ยเริ่มมีปัญหาผลตอบแทนไม่ได้เหมือนเดิมเว็บเข้าไม่ได้และเริ่มมีประเด็นตามข่าว
เริ่มมีกลิ่นว่างั้น
แต่ สาเหตุที่แล้วคุณโตทำไมเมื่อไม่ได้ผลตอบแทนทำไมไม่แจ้งความ
ทำไมอ่ะ
โตบอกว่าที่ไม่ได้แจ้งความตอนนั้นเพราะรู้สึกอายที่ตัวเองโง่นะคะหลงเชื่อว่ามีการลงทุนในรูปแบบนี้จริงคือตอบมาอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
นะพี่โตบอกเข้าใจว่าเป็นการลงทุนอย่างเดียวไม่ทราบว่ามี upline downline จนเมื่อคืนมีข้อมูลปรากฏออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น
ค่ะ
ผมก็ได้ทราบว่าตัวเองกลายเป็นผู้ลงทุนในลักษณะลูกทีมข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาผมไม่ได้ชวนใครลงทุนซึ่ง downline ของผมพี่โตบอกเป็นศูนย์ก็คือไม่มีเนี่ยนะผมได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนส่วนตัวเพียงอย่างเดียว
อืม
อืม
ไม่ได้รับผลประโยชน์ในส่วนอื่นผลตอบแทนที่ได้มาก็ยังไม่ได้ครอบคลุมกับเงินที่ลงทุนไปและไม่ได้มีใครจ่ายเงินปิดปากผมไม่ให้พูดคือยืนยันว่าอายที่ไม่ได้ไปแจ้งความหรืออะไรเงี้ย
อืม ไม่พูดเพราะว่าอายอย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่เขาพูดแหละว่าเขา
ใช่
อืม
อะรู้สึกว่าเขาอะโง่ที่ไปลงทุนแบบนั้น
ตามที่ติดตามข้อมูลของ DSI กรณีเป็นผู้เสียหายมีได้อย่างเดียวคือไม่ได้ชักชวนผู้อื่นต่อซึ่งโตเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าผมอยู่ในกลุ่มนี้และหากเจ้าหน้าที่ติดต่อมายินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่บทเรียนครั้งนี้สอนให้ผมเรียนรู้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าหลงเชื่อและลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้ครับ
อืม
นี่คือที่โตชี้แจงนะคือโตเข้าขายผู้เสียหายอันนี้ exclusive
อืม
เมื่อเช้านี้ยกหูโทรหาโตเองเลย
ว่ายังไงบ้างพี่เต้น
ยังไง
โตไม่รับโทรศัพท์
ไอ้
แล้วก็โพสต์เป็นข้อความอย่างเงี้ย
โถเอ้ยเราก็นึกว่าเขารับโถ
ไม่เพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้ามีประเด็นขนาดเนี้ยดารามักไม่ค่อยรับ
ไม่รับ
คือจริงๆแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าพอเวลามีประเด็นเยอะๆนักข่าวหลายสำนักโทรไปถ้าเกิดตอบก็จะตอบหลายรอบ
สายหรอกเพราะไม่รู้จะตอบยังไง จะโทรกระหน่ำ
โพสต์เลย
โพสต์ลงโซเชียลตัวเองดีกว่าทีเดียวจบนะจะได้เป็นข่าวทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
จบจบ ใช
ทีนี้เจ๊จ้านงพนีนี่พี่เห็นครับคล้ายครับข่าวว่าเมื่อคืนไป
่
ไม่ต้องคับคายคับคาเขาไปออกรายการแฉเมื่อคืนเนี่ย
ออก แล้วเขาคุยเขาเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าล่ะ
ใช่เขาเป็นผู้เสียหายเสียหายไป20 ล้าน
เหรอ
โอ้
20 ล้าน
20นี่ภายในกี่ปี
ก็รอบเดียวนี่แหละ
ไม่เขาดังลงทุนปีอะไรอย่างโต61
โอ้เขาลงทุนแรกๆเลยแรกๆเลยตอนนี้เขามีข่าวเขาไปทำหน้าอกทำนมนะ
นางบอกมา โอ้ย
อ่า
เพราะว่าคนที่ชวนเขาไปทำนะก็คือนั่นแหละ
คือตอนแรก
เหมือนว่าเอเจนซี่พาไปทำหน้าอกอ่ะ
เหมือนลงไปเท่านี้แล้วพอได้กลับคืนมานางก็เลยรู้สึกเอ้ยดีจังเลยก็เลยไปหยิบยืมเงินคนอื่น
20 ล้านเลยเหรอ
คือนางบอกว่าเงินนางนะไม่ใช่เงินทั้งหมดของนางนะนางไปยืมคนอื่นมาลงทุนแล้วพอเรื่องมันโป๊ะมันแตกมันแดงปุ๊บคนที่ไปยืมเงินก็ลงทุนด้วยนะ
โห
อืม
หมายถึงว่าก็ถูกหลอกเหมือนกัน แล้วเขาก็เคลียร์ประเด็นหนึ่งที่ชัดเจนเลยว่าเวลาที่จะเขาลงข้อความต่างๆคนชอบไปโยงว่าเป็นคุณใบเตย
อ่า
ไม่ใช่ใบเตยนะใบเตยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้คนที่โกงเขาไม่ใช่คุณใบเตย
ใบเตยไม่ได้เป็นคนชวนจ๊ะ
ไม่ได้โกงจ๊ะใบเตยไม่ได้
อืม
ไม่ได้โกงตา
โกงจ๊ะ
ไม่ได้โกงนะ
ไม่ใช่โกงเขาเรียกว่าใบเตยไม่ได้เป็นคนมาชักชวนจ๊ะ
ไม่ได้ไปชวน
ถูกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยว่าต้องแยกประเด็นเพราะคนชอบไปจับโยง
แล้วใครไปชวนจ๊ะนางบอกมาคนในหรือนอกวงการ
ก็คน นอกวงการทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ
อ๋อ
เสริมความงาม
ศัลยกรรมเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนที่มาชวนจ๊ะลงทุนนี่อาจจะเป็น upline downline อีกเส้นหนึ่ง
ต้นๆเลยจ้ะ
ขั้วๆเลยเหรอ
เซตแรกที่เข้าไปเลยจ้ะ
อ๋อที่ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วเหรอ ดูเขียนได้ไหมน่ะ
ไม่ต้องเขียนเขา
ก็อยากรู้
เขารู้
รู้กันหมดแล้ว
พี่ไม่รู้อ่ะ
แล้ว โอ้แหม
เหรอ
เดี๋ยวพูดให้ฟังเลยแต่ว่าพูดออกไม่ได้เดี๋ยวกลัวโดนฟ้อง
อ๋อเหรอ
ชื่อเหมือนแม่อะ
อืมชื่อนี้
เหรอ
ใช่
ชื่อเหมือนแม่เลย
แต่ไม่ใช่ดารา
ไม่ใช่ดาราเขาชื่อ
อ๋อ
อ่าแต่เขา
นี้
แรกๆเลยเนาะ
ชื่อนี้
ชื่อเหมือนกันเลยเหมือนแม่บุ๋มเนี่ย
ใช่ เลยจำได้
อีกนิดนึง
ชื่อเดียวกันเลยชื่อเล่นเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะเขาพูดในแฉเลย
ค่ะพูดมาเลยดีกว่าถ้าหนูจะพูดขนาดนี้หนูพูดชื่อมาเลยก็ได้
นั่นแหละแรกๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค
ใช่เ
เออ
รับครับ
ขาบอกว่าทำไมถึงเชื่อรู้ไหมเพราะอะไร
ทำไมเล่าซิเป็นอันอุทาหรณ์
น้องจ๊ะเล่าให้ฟังว่าที่เชื่อเพราะว่าเขาเนี่ย ชวนไปทำศัลยกรรมเสร็จแล้วก็ออกค่าตั๋ว
ไม่ได้ชวนลงทุนก่อนด้วยนะ
ดูแลศัลยกรรมก็ทำหน้าอกให้แล้วก็
อืม
อัพพาขึ้น first class ไปกลับ เสร็จแล้วก็เปิดเหมือนแอปให้ดูอะไรให้ดูต่างๆนานา
อืม อืมอืมอืม
สรุปว่าน่ะพอมาดูน่าสนใจดูไว้วางใจได้
อืม
ก็ลงไปก่อนก้อนหนึ่งพอจากลงเท่านี้เป็นเท่านี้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 ไง
20 ล้านเนี่ยได้คืนมาหมดไหม
อืม
ยัง
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยสักบาทยังเลย
โอ้ ตายอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเราไปตัดไปดูภาพล่าสุดจาก DSI เลยนะสดๆตอนนี้นี่นะคุณผู้ชมทีมข่าวเราเกาะติดอยู่ที่นั่นขอบคุณสำนักข่าวไทยพี่จุสันติวิธีพรหมบุตรด้วยนะฮะ
นี่ โอ้แฟลต
นี่เป็นภาพที่ใบเตยแวะมาเข้าห้องน้ำแวบหนึ่งเดี๋ยวกลับคือตอนนี้ต้องบอกนะที่นั่นเนี่ยคือแยกสอบคือดีเจแมนห้องหนึ่ง
ค่ะ อ๋อใบเตยห้องหนึ่ง
ใบเตยห้องหนึ่ง คือการแยกสอบเนี่ยมันก็มีประเด็นนะบางทีเนี่ย
การตอบไม่ตรงกัน
พูดตรงกันไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพสดๆล่าสุดนะครับจาก
ค่ะ
DSI เลยคุณผู้ชมจากสำนักข่าวไทยของเราก็เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเนี่ยตลอดรายการเราถ้ามีเสียงสัมภาษณ์หรือมีภาพใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวส่งมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ